เมื่อเว้าถึงกลุ่มคนหรือชนเผ่าใน สปป.ลาว แม่นมีหลากหลาย โดยดำรงชีวิตกระแจกกระจายอยู่แต่เหนือถึงเต้อ กลุ่มคนเหล่านั้นมีเอกลักษณ์ฮีตคองประเพณีอันโดดเด่น ซึ่งดึงดูดเอาคนทั้งภายในและต่างประเทศเฮอไปเยี่ยมยาม มื้อนี้สาวผู้ไทยตัวน้อยสิพาไปรู้จักกับเอกลักษณ์ของชนเผ่าภูน้อย
เจ้าว่าลูกจีเลโอโททาปูขมา ยาเขาว่าลูลาที่โคลอยาเดอเม
ประวัติความเป็นมาและชื่อเอิ้น ชนเผ่าภูน้อยแม่นชนเผ่าหนึ่งที่ได้ตั้งถิ่นฐานภูมิลำเนา และดำรงชีวิตอยู่ประเทศลาวมาได้หลายร้อยปี โดยอิงเซอร์บรรดาเอกสารและตามการเบาะเล่าของบรรดาเจ้ากกเจ้าเล่าเฮอฮู้ว่าชนเผ่าภูน้อยมีประวัติความเป็นมาจากประเทศเมียนมาและได้เคลื่อนย้ายเฮามาอยู่เขตเวงภูคาในต้นศตวรรษที่ สิบหก ฮอดศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า เป็นระยะสงครามศักดินาจีนกับพม่า เขาเจ้าได้เคลื่อนย้ายไปอยู่ดินแดนแขวงพงสาลีในปัจจุบันโดยหลายเส้นทางและหลายระยะที่แตกต่างกัน สำหรับชื่อของชนเผ่านี้มีหลายชื่อเอิ้นโดยกันเช่น ภูน้อย ปูน้อย ผู้น้อย ไทยพงสาลี สิงซีลี ปีซู และอื่นๆ ชื่อเอิ้นต่างๆแม้นมีหลายเรื่องแตกต่างกัน ที่ชี้แจงถึงชื่อเอิ้นในปัจจุบัน ชนเผ่าภูน้อยประกอบด้วยหลายแซงเช่น ภูยอด ตาปาด บ้านตั้ง จาหอ ลาวแซงไฟ ลาวปาน พงกู้ และพงเศษ ซึ่งแต่ละแซงนั้นจะมีภาษาและฮีตคองประเพณีที่คล้ายคือกัน และแตกต่างกันบางเล็กน้อยไปตามแต่ละท้องถิ่น อาชีพของชนเผ่าภูน้อย ในเมื่อก่อนส่วนหลายเขาเจ้ามีอาชีพในการเกษตรเป็นต้น เฮ็ดไร่ปลูกข้าว นอกจากนี้ก็ปลูกสาลี่และพืชผักชนิดต่างๆ ที่เป็นอาหารสำหรับชีวิตประจำวันของครอบครัว สัตว์ที่เขาเจ้ามักเลี้ยงแม่นไก่ หมู โง่ และควาย สัตว์ดังกล่าวมีความสำคัญในการใช้เป็นแรงงานลากแก่ และประกอบเอาในพิธีกรรมทางด้านความเชื่อถือและฮีตของประเพณี สำหรับการปลูกฝังและเลี้ยงสัตว์แม่นพื้นบ้าน ที่สืบทอดกันมาแต่ปู่ย่าตายาย และติดพันกับธรรมชาติ แต่เขาเจ้าเป็นคนที่ดุมั่นขยันเพียร โดยเฉพาะแม่นแม่หญิง มีมูลเชื้อในการหยิบปักถักแซว ต่ำแผ่นแพเพื่อเฮ็ดเครื่องนุ่งห่มและค้าขาย ปัจจุบันชนเผ่าภูน้อยมีวิธีการดำรงชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีการประกอบอาชีพที่หลงหลาย มีทั้งการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาประสานกันไป ตามสภาพตัวจริงของแต่ละท้องถิ่นที่เขาเจ้าอาศัยอยู่ ด้านที่ตั้งบ้านและเฮือน ตามปกติแล้วชนเผ่าภูน้อย เขาเจ้ามักดำรงชีวิตและตั้งบ้านเฮือนอยู่ตามเปิ้นภูหรือตีนภูและใกล้กับห้วยน้ำลำธาร ลักษณะเฮือนนั้นปลูกสร้างเฮือนหานต่ำ มีเสีย ฝังเสาเฮือนโดยไม้ที่แข็งแกร่ง ฝาแอ้มโดยฝาไม้เฮหรือไม้แป้น ในเฮือนจะมีการจัดเป็นหลายห้องคือ ห้องนอนพ่อแม่ ห้องลูกชายที่สร้างครอบครัวแล้ว ห้องลูกสาวที่ยังเป็นโสด คือห้องนอนของพ่อแม่จะมีห้องหนึ่งตั้งหิ้งผี ทั้งเป็นบ่อนเคารพบูชาของสมาชิกในครอบครัว เฮือนมีสองประตูคือ ประตูด้านหน้าใช้เฮาออกตามปกติ และอีกประตูหนึ่งเป็นประตูสำรองอยู่ด้านหลัง ไว้เฮ็ดพิธีเอิ้นขวัญ การบูชานบไหว้ผีต่างๆ หรือใช้ในเวลานำเอาศพคนตายลงเฮือนไปฝัง ปัจจุบันลักษณะเฮือนมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแห่งการพัฒนา ทางด้านเครื่องนุ่งห่ม ชนเผ่าภูน้อยมีเครื่องนุ่งห่มและการเอยองประจำเผ่าของตน ทั้งผู้ชายและแม่หญิง เครื่องนุ่งห่มส่วนหลายจะเป็นสีดำ ซึ่งประดับเอโดยสีสันลวดลายต่างๆ ที่สวยสดงดงามจากฝีไม้ลายมืออันคล่องแคล่วและประณีตของแม่หญิงชนเผ่านี้เอง ซึ่งจะเห็นในมื้อวันบุญหรือพิธีกรรมทางศาสนา ด้านอาหารและเครื่องดื่ม สำหรับอาหารส่วนหลายแม่นหามาได้จากธรรมชาติ แล้วก็นำมาปรุงแต่งเป็นอาหารประเภทต่างๆ เช่น แกงหมู ต้มผัก ลาบซี้นหมู แจ่วมะเพ็ด ปิ้งซี้น ปิ้งปลา และอื่นๆ อาหารจะมีรสเค็มและกินข้าวจ้าว ส่วนการดื่มแม่นดื่มน้ำดิบ น้ำต้มใบชา ดื่มเหล้าเขียว เหล้าขาว และสูบยา ทางด้านความเชื่อถือ ชนเผ่าภูน้อยมีฮีตคองประเพณี ความเชื่อถือ และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาแต่บูฮานกาล มีการนับถือศาสนาพุทธ วัดของเขาเจ้านั้นมีลักษณะเบาบางกว่าวัดของชนเผ่าในโหมดภาษาลาวไต เคียงคู่กับการนับถือศาสนาพุทธ เขาเจ้าก็ยังเชื่อถือผีพ่อแม่ ผีบรรพบุรุษ ผีแม่น้ำลำธาร ผีกกไม้เยอ และอื่นๆ ในแต่ละเฮือนจะมีหิ้งผี ซึ่งเป็นบ่อนสักการะบูชาของครอบครัว ทางด้านงานบุญในรอบเวรปีหนึ่งของชนเผ่าภูน้อย แม้นได้ปฏิบัติตามปฏิทินของลาว นั้นนับแต่เดือนหนึ่งหาเดือนสิบสอง จะมีการจัดงานบุญตามแต่ละเดือน พิเศษภายหลังเก็บเกี่ยวผลปลูกแล้ว เขาเจ้าก็จัดงานบุญขึ้นในเดือนนั้น เครื่องดนตรีและศิลปะพื้นเมือง สำหรับเครื่องดนตรีก็มีประเภทกลอง แคน ฆ้อง แซง และอื่นๆ ที่ใช้ประกอบเฮาเป็นเครื่องดนตรีที่เอามาเสพงานในเวลาที่มีงานบุญงานดอง และจะมีผู้เฒ่าชายหนุ่มหญิงสาว เป็นผู้ฮ้องเพลงขับลำตามจังหวะของตน ด้านภาษาปากเว้า ภาษาของชนเผ่าภูน้อยจัดอยู่ในโหมดภาษาจีนติเบต สาขาติเบตเมียนมา เขาเจ้ามีมีตัวหนังสือเขียน การสมเทพภาษาลาวกับภาษาภูน้อย สบายดี อาจาอานิงปืลา โชคดี เมนโยมังโยจาวือแม ขอบใจ อาเตาบือยา ขอโทษ ปาลาญีบา เจ้าซื้อหยัง นำอางมิงมาซังเยอ เฮ็ดหยังอยู่ อือเจอจีญีเยอ กินข้าวแล้วบ่ อาจาเวียเลระ ลาก่อน จาซวนเอวันแม พบกันไหม นุงจาง นิไมนาเลแม บ่เป็นหยัง อือทีคา และนี่ก็แม่นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของชนเผ่าภูน้อย สำหรับสิ่งที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอไป ถ้าว่ามีข้อมูลตัวเลอผิดพลาดประการเลอก็ต้องขอโทษขออภัยมาณบ่อนนี้นำ สำหรับข้อมูลทั้งหมดข้าพเจ้าแม่นได้คัดมาจาก ปึ้มบรรดาชนเผ่าในลาวโดยกลุ่มชนเผ่า ผู้เลอเฮามารับชมรับฟังคลิปนี้แต่ต้นจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิมิพลาดคลิปวิดีโอมือๆที่สาวผู้ไทยสินำมาเสนออีกในครั้งต่อไป สำหรับมื้อนี้สาวผู้ไทยตัวน้อยขอกล่าวคำว่าขอขอบเจอ